สวัสดีจ้า มื้อนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านเพชรอนันต์เนาะจ้า ซอยกาญจนาภิเษก 7/1 เขตคันนายาวเนาะจ้า เป็นบ้านชั้นเดียว เนื้อที่ 35 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเนาะจ้า หลังนี้เนาะจ้า เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ๆเด้อจ้า หน้าบ้านมีหม้องสำหรับจิบกาแฟนำเด้อจ้า เป็นส่วนตัวหลาย เข้ามาเนาะจ้า หม้องจอดรถก็กว้างขวางเนาะจ้า เข้ามาในตัวบ้านเนาะจ้า เราก็สิตกแต่งบิวท์อินให้สวยงาม แถมเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นให้ฟรีไปเลยเด้อจ้า ทั้งหลังเลย ห้องนอนเราก็กว้างขวางคักจ้า ย้ำว่ากว้างทุกห้องเลยทั้งสามห้อง ถ้าผู้ใดได้เห็นรับรองว่าสิถูกใจแรงจ้า เคาน์เตอร์ครัวเนาะจ้า ซิงค์ล้างจาน พื้นกระเบื้อง ก็รวมไปถึงสุขภัณฑ์ห้องน้ำเนาะจ้า เราก็เปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหลังเลยเด้อจ้า หลังนี้ราคาก็สิอยู่ที่ 2,550,000 บาท ไทบ้านเราผู้ใดสนใจสามารถทักแชทหรือโทรเข้ามาสอบถามได้เด้อจ้า ทางเรายินดีให้คำปรึกษาจ้า